สวัสดีครับ คลิปนี้ เราก็จะมาวิเคราะห์ตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 ถึง ขึ้นปีใหม่นะครับ 2568 สลากกินแบ่งก็จะออกอยู่ที่ สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี เลื่อนมาจากวันที่ 16 เนื่องจากเป็น วันครูนะครับ ก็มาเป็นวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ ในงวดนี้ ผมก็ เนาะ วิเคราะห์ตามดวงดาว หลักโหราศาสตร์ไทย จากราศีนะระบบสุริยญาตินะครับ เมื่อเราเอาวันเดือนปีที่ ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล 16 โทษนะครับ 17 มกราคม 2568 เวลาประมาณสัก 15:40 น.นะครับ เอามาผูกดวงดูนะ ดูที่ว่าจะมีดาวดวงไหนที่ เขาเรียกดาวดวงที่มี อิทธิฤทธิ์นะ มีผล คือแรงนะมีดาวดวงไหนบ้างนะครับ จากการที่ เอามาผูกดวงดูแล้วเนี่ย 17 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 15:40 น.ณ สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีนะ ก็ลัคนาจะอยู่ที่ราศีกรกฎนะ มีดาวอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎ มีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศี มังกรเล็งกันอยู่นะครับ นี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดูว่าดาวดวงไหนที่มีพลังนะ จากดูแล้วเนี่ยดาวอังคาร อยู่ในแกน อยู่ใน ราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำเนาะแล้วมีลัคนากุมอยู่ แล้วก็ยังมี ดาวอาทิตย์ อยู่ที่ราศีมังกรเล็งดาวอังคารอยู่ คือดาวอาทิตย์เนี่ย เขาจะมี พลังพิเศษก็คือเขาเป็นเนาะ เป็น ดวงอาทิตย์เนี่ยก็ จะให้แสงกับดาวดวงอื่นเนาะ แสงเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะ มีผลต่อโลกนะ ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์ ก็ สิ่งมีชีวิตก็คงอยู่ไม่ได้ นะครับถ้าดาวอาทิตย์เนี่ยมาเล็งดาวดวงไหนเนี่ย ดาวดวงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าได้เพ่นเนาะก็คือได้แสงสว่าง สุขใสนะสุขสดใส คราวนี้ วันเวลาที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ย ดาวที่เขาเล็งไปที่ดาวอังคาร เนาะแล้วก็ มีลัคนาอยู่ด้วย ดาวอังคารมันก็เลยเนาะ สุขสว่างมาก แล้ว ดาวอังคารก็ไปอยู่ที่บ้าน ดาวจันทร์เนาะดาวจันทร์ก็อยู่ราศีกรกฎ ดาวจันทร์ก็ได้พลอยได้แสงไปด้วยเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ย วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยก็มาอยู่ที่ ราศีสิงห์เนาะ มานำหน้าลัคนาอีก นะครับ เพราะนั้น ก็วิเคราะห์ได้ว่าดาวที่เด่นที่สุดในวันที่ 17 มกราคม 2568 เนี่ย ผมฟันตัวเดียวเลยนะผมมั่นใจมากคือดาวอังคาร เขาอยู่ในแกนด้วยมีดาวอาทิตย์เล็งด้วยนะ ก็มีโอกาสมาสูงเนาะ ถ้าดาวอังคารมาเนี่ย ถ้าเราจะวางหลักเนี่ยก็น่าจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วย แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่หลักสิบเนาะ น่าจะอยู่หลักสิบ ทั้งล่างทั้งบนนะเนาะอาจจะมาทั้งล่างทั้งบนเลยดาวอังคารเนี่ย นะครับ คือไม่ได้เป็น ยุยงส่งเสริมให้ไปเล่นสลากกินแบ่งของที่มันผิดกฎหมายเนาะ ตอนนี้เขามี N3 แล้วก็ซื้อได้เนาะ เราก็ไปเล่น N3 ได้เนาะ คือไม่แนะนำให้ไปวิ่งไปวิ่งไปรูดอะไรเนาะ มันได้น้อย แล้วก็ผิดกฎหมายด้วยเนาะ N3 เขาก็ไม่มีวิ่งมีรูดเนาะ แต่ คือดาวอังคารเนี่ยมันเด่นมากต้องมาดาวอังคารก็คือดาวสาม ผมวิเคราะห์ดูยังไงก็ดาวอังคารเนาะ ดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารคือดาวสามเนี่ย คือ มาแน่นอนเลยไม่ล่างก็บนเนาะ งวดนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจนะ งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจ คือดาวอังคารหรือดาวสาม ก็ ที่เด่นรองลงมาก็คือดาวจันทร์ เนาะมีดาวจันทร์ที่เด่นตามมาคืออยู่หน้าลัคเนาะ อยู่หน้าลัคนาแล้วก็ บ้านดาวอังคารลัคนาก็ไปอยู่บ้านจันทร์ด้วยเนาะ คือรองลงมาก็คือสอง อีกตัวหนึ่งก็คือดาวเกตดาวเกตเนี่ยตอนนี้อยู่ในแกนเนาะ ดาวเกตตอนนี้อยู่ในแกนก็คือเขาอยู่ที่ราศีธาตุลม ก็คือ ราศีตุลเนาะ มันเป็นแกนของธาตุลมเนาะลัคนาอยู่ในแกนธาตุน้ำดาวอาทิตย์อยู่ในแกนธาตุดิน ผมสังเกตว่าในแกนเนี่ย ถ้าดาวดวงไหนอยู่ในแกนเนี่ยส่วนมากจะมานะ พอแกนเนี่ยโทษนะครับพอแกนหลักเนี่ย มันค่อนข้างจะมีพลัง ดาวดวงไหนไปสถิตอยู่เนี่ยค่อนข้างจะมีพลังนะครับ ก็เด่นก็คือ3รองคือ2กับ9เนาะ ส่วนดาวอาทิตย์อยู่ในแกนของ ราศีธาตุดินคือมังกรเนี่ย มันก็มีโอกาสอยู่เนาะเพราะว่าไปเล็งกับลัคนาด้วยเนาะแต่เราก็เอาลองไว้เนาะที่เด่นก็คือ3รองคือ2 9แล้วก็รองคือตามออกมาอีกหน่อยก็คือดาวอาทิตย์ นะครับ ถ้าเราจะ ซื้อแค่2ตัวนะ ก็น่าจะเป็น2 3 3 2เนาะ3 9 9 3ถ้าจะมีเบิ้ลก็ทนจะเป็น3 3นะฮะ2ตัวเนี่ยผมให้ไม่ผมพิจารณาไม่เยอะคือ3 2 2 3 3 9 9 3เนาะแล้วก็3 3เนาะ ถ้า1เนี่ยจะมาร่วมด้วยเนี่ยผมก็น่าจะเป็นไปได้หมดน่าจะเป็น1 3 3 1เนาะ ถ้าหลุดจาก3ไปแกนด้วยกันก็คือ1991เนาะเพราะว่าอยู่ในแกนเหมือนกันนะ1991แต่ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะส่งแสงโดยตรงไปถึงที่ดาวอังคารเนาะ จะส่งแสงไปตรงๆที่ดาวอังคาร แล้วมีดาวอีก2ดวงเนาะคือดาว มฤตยูศูนย์กับดาวพฤหัสที่ได้รังสีจากดาวอาทิตย์นะคะ อันนี้ที่ผมดูอยู่ใกล้ๆเนี่ยน่าจะมี ที่จะมีแสงอยู่ด้วยก็คือดาวหกเนาะ ดาวศุกร์อ่ะ แต่พิจารณาแล้วมันก็ลองมาแต่มันก็เยอะไปเนาะ ก็ฝากไว้ 2-3 คู่ก็คือ32 23 39 93เนาะ1331นะ1991และอีกตัวหนึ่ง92 92 29ก็อาจจะเป็นไปได้นะ นะครับ อันเนี้ยเรา วิเคราะห์ คือเอา3เป็นหลักนะ3เป็นหลัก2กับ9รองคือถ้าท่านชอบเลขไหนนะ ก็คือเอา3เป็นหลักไว้แล้วท่านก็ไปรวมกับเลขที่ท่านชอบหรือเลขที่ท่านฝันหรือที่ท่านไป ขอเสี่ยงเซียมซีหรือจุดธูปหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เอา3ไปรวมด้วยเนาะ ฝากดาวอังคารเนี่ยดาว3นะครับ ดาวอังคารดาว3เนี่ยนะครับ ถ้าจะเล่น3ตัวเนาะ ผมฟันไปที่323เนาะ323เนาะ แล้วก็923แล้ว913อันนี้3ตัวเนาะ ส่วนท่านจะเอาอะไรไปรวมอีกก็ เอา3เป็นหลักอะนะ เอา3เป็นหลักท่านก็ไปรวมเลขที่ท่านชอบ นะครับ ก็ ใกล้จะหวยจะออกแล้วเนาะวันที่13นะหวยออกวันที่17นะครับ ก็ ไม่ค่อยมีคนซื้อเนาะผมดูจาก N3 เนี่ย คนก็ซื้อน้อย เนาะไปถามดูพ่อค้าเขาบอกว่าขายแล้วไม่ค่อยได้ไม่ค่อยคนไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยได้กำไร เนาะ เขาบอกว่า คนซื้อน้อยก็คือเขาจ่ายน้อยด้วยแล้วก็ ไม่มีส่วนลดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งยังไป ลบล้างไอ้หวยใต้ดินที่มัน จ่าย งวดชนงวด มีส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เนาะ แต่รัฐบาลเขาพยายามอยู่เนาะเราก็ไม่ต้องไปเล่น หวยที่มันผิดกฎหมายหวยใต้ดินเราก็เล่นหวยที่มันถูกกฎหมายเนาะ เพราะว่าซื้อ3ตัว N3 เนี่ยมันมีสิทธิ์ถูก2ตัวล่างได้ด้วยเนาะ แล้วก็ถูก3ตัวบน กลับกันยังไงก็ได้6กลับ นะครับ ก็ในงวดนี้ก็ ฝากเลข3เนาะลองมากับ2กับ9แล้วก็วงเล็บ1ไว้หน่อยเลขอาทิตย์1เนาะ หรือว่าเลขที่ท่านชอบไปรวมกับเลขพวกนี้ โดยเฉพาะเลข3เนาะก็มีโอกาสเนาะ ก็ ขึ้นปีใหม่แล้วเนาะ2568สิ่งอะไรที่มัน ไม่ดีในปี67ปีเก่าๆอันนี้นี่เริ่มปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคน เนาะ โชคดีประสบความสำเร็จคิดอะไรก็ให้สมความปรารถนาเนาะ แล้วรัฐบาลก็จะแจกเงิน เฟส2เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ยเนาะ ท่านที่60ปีขึ้นไปได้ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐไว้เนาะแล้วมีคุณสมบัติครบก็ คงจะได้ประมาณวันที่29เนี่ยไม่เกินเนาะ ก็ขอให้ใช้อย่างมีคุณค่าเนาะ เงิน10,000มันเยอะมากก็ไปใช้สิ่งในสิ่งที่จำเป็นก่อนเนาะ อันไหนที่มันคิดว่าน่าจะมีประโยชน์และจำเป็นก็ไปใช้ก่อนนะครับ ส่วนคนที่ ไม่ได้ลงทะเบียนหรือไม่มีสมาร์ทโฟนอะไรก็เดี๋ยวรอรัฐบาลเขา จ่าย อีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเขาจะกำหนดวันไว้เนาะ คือพวกที่ลงทะเบียนไม่ทัน หรือลงไม่ถูก คือลงแล้วนึกว่าลงแล้วอาจจะยังไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ตกหล่นไปเดี๋ยวรัฐบาลเขาจะมี นะรอบแรกอาจจะยังไม่ได้ว่ารอบสองก็จะประกาศใหม่เราก็คอยดูไว้เนาะ เดี๋ยวจะเสียสิทธิ์ 10,000 บาทเนาะ จะเสียสิทธิ์เราก็คอยดู ลูกหลานก็คอยดูให้ ผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวตกหล่นไปเสียดายเงิน 10,000 บาทเนาะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเนาะ คนอายุ60ไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีรายได้อะไรเนาะ นอกจากพวกที่รับราชการหรืออะไรที่มีเงินบำเหน็จบำนาญก็ได้ ก็ได้น้อยอ่ะก็ไม่ค่อยจะพอหรอกนะ ก็ ขอให้ท่าน โชคดีเนาะ ใครที่นั่น ซื้อหวยก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะ สิ่งที่ไม่ดีปี67ก็ให้มันผ่านไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะครับทำอะไรให้มัน รู้สึกว่า ไม่เสียเปล่าประโยชน์ให้มีคุณค่า นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีทุกคนขอให้ถูกสลากกินแบ่งถ้าไม่ถูกก็ขอให้โชคดีในเรื่องการงานเนาะ พวกข้าราชการ ก็ขอให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำงานบริษัทก็ได้เลื่อนเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอให้โชคดีทุกคนแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุพยันตรายทั้งหลายแหละ ขอให้เริ่มชีวิตในปี 2568 อย่างมีความสุขอย่างมีคุณค่านะครับ ก็อย่าไปท้อแท้เนาะก็สู้ๆไป เพื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นมันไม่แน่เนาะชีวิตของเรา ก็ฝากว่า ขอให้ โชคดีกันทุกท่าน ขอมีสุขภาพแข็งแรงสุขภาพนี่สำคัญที่สุดเนาะ ก็รักษาสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะ ก็ดูแลตัวเอง วันสองวันเนี่ย12 13เนี่ยนี่ อากาศมันเย็นหนาวเนาะ เช้าเช้ากับค่ำๆจะหนาวมากเนาะกลางวันก็ยังโอเคอยู่ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะด้วยนะครับ อย่างดีที่สุดก็คือ พยายามดูแลอย่าให้ลื่นล้มหรือว่าหกล้มเนาะ เพราะว่า คนสูงอายุเนี่ยกระดูกมันก็เปราะบางแตกหักได้ง่ายเนาะก็ต้องระวัง ยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพ นะ จะออกกำลังก็แต่พอควรเนาะไม่ต้องเยอะเกินไป นะครับพักผ่อนให้เยอะๆ เท่าที่ทำได้นะครับก็อย่าไปฝืนอะไรมากก็ขอ ให้ทุกท่านโชคดีเนาะถูกสลากกินแบ่ง มีโชคทางการงานธุรกิจของท่านทุกคนในคลิปนี้ ก็ขอให้ท่านทุกท่านประสบความสำเร็จคิดอะไรให้สมความปรารถนา ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ